อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มยอด Follow นะ หรือยอดผู้ติดตามของ Instagram นะครับ สำหรับคนที่มียอดยอดผู้ติดตามน้อยยอด Follow น้อย ก็สามารถเพิ่มตามผมกันได้เลย นะสวัสดิการก็ง่ายๆเลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ อ่าเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม T นะ อ่าสวัสดิการเข้ามาก็สามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม T หรือจะคลิกเข้ามาเดี๋ยวที่ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยเหมือนการวางลิงก์ไปข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าจากการเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ครับจะเราลงชื่อเขาใช้ คนที่มีสมาชิกเราสามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปเลยเลยนะส่วนคนที่ ยังไม่มีนะก็ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะฮะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆไปเลยก็ได้นะ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง แต่ก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมที่เขาให้เราทำไปด้วยเลย เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ robot นั่นเอง แล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถที่สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ตามล่างตรงนี้ไปเลยนะ พอทำการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้ แล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปเลย ส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อก็ใช้ใน Google ด้านหน้าตรงนี้ไปเลยก็กดลงชื่อก็ใช้มาเลยนะ หากในการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะนี่เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อ ให้คุณจบคลิปวิหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะฮะ เราจะมีหลายแพลตฟอร์มข้างบนตัวนี้ให้เราเลือกใช้หลายแพลตฟอร์มกันเลย จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะ อ่าตัวนี้ผมจะใช้แพลตฟอร์ม Instagram ก็เลือกที่ Instagram ตัวนี้ ร้านบนบูตัวนี้จะมีร้านบนบูให้เราเลือกใช้หลายบนบูกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตัวนี้ไปเลือกที่เพิ่มผู้ติดตามบริการพิเศษตรงนี้เลยก็เลือกไปเลย จากนั้นบริการตรงนี้จะมีร้านบริการให้กับเราเลือกใช้หลายบริการกันนะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมเลือกไปที่บริการแรกเลย ก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันเป็นคำอธิบายหรือหมายเหตุสำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถ อ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือเป็นลิงก์ของโปรไฟล์มาเลยก็ไป copy ลิงก์โปรไฟล์มานะครับ จากนั้นก็เอาลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้เลย อ่าตอนนี้ผมการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปจากนั้นไปใส่ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย พอทำการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะ อ่าถ้ามันขึ้นเขียวๆแบบนี้ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อได้ก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลย ก็จะมี ไอ ดี และบริการที่สั่งซื้อเข้าไปส่วนนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามา ก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่ครับตรงนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่นั่นเอง ก็ระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆเว็บไซต์ต่อเลย เมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงิน ได้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินได้ซิปนะครับแล้วก็ชิวเพย์ นะครับชิวเพย์ตัวนี้มีหลายช่องทางเราเลือกใช้หลายช่องทางเลยจะเป็น TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมด้วย รวมถึงตู้บุญเติมตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นทางเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะคริปโตก็สามารถเติมเงินนะครับด้วยสกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองพวกบิตคอยน์นะอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้ด้วยนะ ส่วนวิธีการขั้นตอนการดำเนินการต่างๆนะแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลยนะ ส่วนด้านขวามือตัวนี้จะเป็นบอกการเติมเงินที่เติมเงินเข้ามา ก็จะขึ้นมาให้เราได้เติมเงินไปเมื่อไหร่ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้ก็ได้เลยหรือจะเลือกบริการ จากทั้งหมดตรงนี้ก็ได้เลยนะจะมีบริการทั้งหมดรวมๆไปแล้วสามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยก็เข้ามา copy ลิงก์ตรงนี้ไป แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้แชร์งานเว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลย อ่ะส่วนด้านตัวนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ให้เข้าใจกันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ ไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้ง ระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไง ก็สามารถเข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ อย่างนี้จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันเลย จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย หากเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาขึ้นมาดูตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามขอเราเพิ่มขึ้นมาอย่างนะ แต่ตัวยอดผู้ติดตามของเราก็อยู่ที่ยี่สิบสองนะก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้ เพื่อดูว่าไซต์บรรยากาศให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยัง อ่า ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เพิ่มมาเป็นสองร้อยกว่าเลยนะ นี่ยอดอาจจะเกินไปบ้างคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะ เป็นการแถมของเว็บไซต์นั่นเองคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้หรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์กันได้เลย จะได้มา search หายุ่งยากนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ